อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนเฮ้ยเฮ้ย วันนี้ค่ะไหนน่าจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวอยุธยาที่ต่างจากเดิมเล็กน้อย แล้วก็ยังมีอีกหลายมุมที่หลายคนไม่เคยเห็นบางคนมาเที่ยวอยุธยาแน่นอนเราเห็นความสวยงามตอนกลางวันใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งนี้จะพาทุกคนค่ะ เหมือนหลงเข้าไปในอดีตเลย เพราะว่าเราจะไปชมความงดงามของอยุธยายามค่ำคืนกันค่ะ โยโย <laughs> ตอนนี้หน่อยนะอยู่ที่วัดแรกนะคะ ก็คือวัดไชยวัฒนารามนั่นเองค่ะ มาตอนที่พระอาทิตย์เนี่ยกำลังแบบใกล้จะตกสวยมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสมบูรณ์มากๆนะคะ เป็นโบราณสถานที่งดงาม แล้วก็เราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยพากันตกแต่งชุดไทย สวยงามเนี่ยค่ะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ จะว่าไปถ้าเกิดว่าเรามาถึงที่นี่ แล้วเราไม่ได้ใส่ชุดไทย มันก็จะไม่เข้ากับบรรยากาศ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปหาร้านที่จะเปลี่ยนเป็นชุดไทยกันหน่อยดีกว่า โอ้ สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มเห็นว่ามีแสงสีที่ไปกระทบโบราณสถานที่วัดไชยวัฒนาราม แล้วก็ประกอบกับเสียงเพลงนะคะ นักท่องเที่ยวหลายคนก็เข้าเฝ้ารอในช่วงเวลานี้ทำให้เห็นว่าในอดีตของเรานะคะอยุธยาเคยเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ สมกับชื่อชุดการแสดงที่เรียกว่าปัทวีเรืองรองเลยค่ะนี่ไงนี่ไงดูสิ โอ้ย ตอนนี้เนี่ยนะมาถึงอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ ก็คือพิพิธภัณฑ์จันเกษม โอ้โห เข้ามาก็จะเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกเลยนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียง ได้ยินไหมคะ หนังกลางแปลงเนี่ยแน่เองก็เคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังสมัยก่อน เวลาจีบกันจะชวนกันไปดูหนังกลางแปลงเนี่ยแบบนี้แล้วก็มีให้เห็นค่ะ คือในตรงจุดนี้ก็จะเป็นแบบมีกิจกรรมเยอะมาก มีดูดวงด้วยนะคะ แล้วก็สักยันต์สมัยก่อนแบบนักรบที่จะออกแบบไปสู้ข้าศึกเงี้ยเขาก็เชื่อว่าการสักยันต์ก็จะทำให้เป็นการแบบป้องกันแคล้วคลาด แล้วมีอะไรอีกอะ มีดูดาว เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ากิจกรรมในนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งมีการสอนทำน้ำอบน้ำปรุงด้วยค่ะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นกำยาน จะได้หอมและไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวก่อนกลอนอะไรก่อนนะ เมื่อกี้นี้เนี่ยนะเดินเข้ามาได้กลิ่นหอม น้ำอบน้ำปรุง นึกถึงบรรยากาศของความเป็นแบบปีใหม่ไทยสงกรานต์อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเมื่อสักครู่นี้ตรงที่ทำน้ำอบน้ำปรุงคนเยอะ
ครับ
ก็เลยขยับมาตรงนี้ อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ
เป็นการปั้นธูปหยดน้ำหรือกำยานครับผม
ใช้มือปั้นทีละอันทีละอัน
ใช่ครับ
ที่เขาให้แบบนี้มา แล้วก็บอกว่าเนี่ยปั้นออกมาให้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะทำได้หรือเปล่าอีกหนึ่งจุดนะคะที่ได้รับความสนใจก็คือตรงนี้เป็นการสักยันต์ค่ะหน่อยแน่ว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันเพราะว่าจะมีคนจีนคนสิงคโปร์ที่นิยม มาสักอาจจะด้วยความงดงามของลวดลายแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปวัดพระรามไกลไหมครับไกลไหมครับ
ใช่ วัดพระรามก็ไม่ไกลเท่าไรครับ
ไม่ไกลมากไม่ไกลเท่าไหร่นี่คือมาที่เราจะเห็นรถแบบหนึ่งเขาเรียกตุ๊กตุ๊กเนาะ
ใช่ครับ ตุ๊ก ๆ ครับ
ตุ๊กตุ๊กอยุธยา
ใช่ครับ
มีที่นี่ที่เดียวแบบนี้
มีที่เดียวครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวพาไปหน่อยนะคะ
ครับผม
โอเคไปค่ะ ถึงแล้วนี่นะคะเราก็มาถึงที่วัดพระรามโอ้โหอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูฝั่งนี้คึกคักมากเรานึกถึงแบบ ตลาดหิวเลยอ่ะพอพูดถึงตลาดก็หิวเลยทันที หมูเด้ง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 เลย วันนี้ไม่ต้องกินกันพอดีขายอะไรก่อนดีกว่าขายอะไรก่อน
หมูเด้ง อันนี้เป็นหมูแต่ว่าก็คือไม่ได้ผสมแป้งค่ะ
ขายหมูเด้งจริง
เป็นหมูล้วนเลย
หมูล้วนตรงเข้ามานี่เลยค่ะร้านถนัดปรุง เลิศเห็นไหม
แวะมาเลย
ทอดมันมหาเฮงห่อหมกปลากายกระทงใบตองสดไข่คกชะอมทอด สวยมากค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะอยู่ที่วัดมหาธาตุนะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยสวยงามมากๆนะคะ คือแต่ละที่มันก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้เราหลงใหลที่แตกต่างกันไป แต่ว่าจุดหนึ่งนักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่คนไทย แต่ว่าทั่วโลกค่ะ จะต้องมาถ่ายรูปที่มุมนี้ก็คือ เป็นเศียรพระพุทธรูปหินทรายค่ะ ที่มีรากต้นไม้ปกคลุม คือมีข้อมูลคาดกันว่าเศียรพระพุทธรูปเนี่ยหล่นมาสมัยที่เสียกรุงนะคะ แต่เนื่องจากว่าด้วยตรงนี้ก็จะมีต้นไม้มีรากไม้มาปกคลุมตรงนี้จนทำให้ตรงนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของวัดมหาธาตุ พอมาเห็นยามค่ำคืนแล้วไฟที่กำลังแบบตกกระทบ สวยงามดูมีมนต์ขลังมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายรูปหน่อยนะคะ เอ้ยเขาไม่ให้เข้าเขาอยู่แค่ตรงนี้ ถ่ายตรงนี้ก็ได้ ที่นี่วัดราชบูรณะนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในอยุธยาเลยค่ะ เสน่ห์ของวัดของที่นี่นะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย มันสวยงามแบบแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย4วัด1วังอยากให้ได้ลองมาให้ครบทุกวัดเลยนะคะ เราก็จะเห็นความงดงามในยามค่ำคืนที่ อยากจะใช้เวลาอยู่ที่นี่แบบตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาเที่ยวอยุธยาในตอนกลางคืนแบบนี้ มันแตกต่างจากตอนกลางวันมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันสวย เหมือนแบบอยู่ใน จินตนาการอยู่ในความฝันเลยนะคะ นี่คือ การออกมาเดินทางท่องเที่ยวที่ทำให้เรารู้สึกหลงไหลในความเป็นโบราณสถาน ความเป็น ไทยในอดีตที่เคยเจริญรุ่งเรืองมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตาตัวเองจริงๆเลยค่ะ Lost in Thai Mystery หลงรักไทยแบบนี้ ต้องดูกันเยอะๆ จะได้มาเที่ยวกันแบบนี้นะคะ
เราเป็นลูกหลานเกษตรกรนำภูมิปัญญาจากพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะหยิบขึ้นมาแล้วทำให้มันไปสู่ตลาดสากลให้ได้
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินห วใจยังคงหอมกรุ่น
เราทำสินค้าที่ยากแล้วก็ทำจนสำเร็จได้
ทุกคนจะภูมิใจมาก พูดได้เต็มปากเลยผ้าฉันสวย ทุกคนเป็นเจ้าของ
เราได้ทำงานกับเกษตรกร คือไม่ใช่ว่าเราช่วยเหลือเขาอย่างเดียว เขาเองช่วยเหลือเรามากๆด้วยซ้ำ
ทุ่งรวงทอง ท้องนาบ้านเรา